ดีค่ะ จาก ED WOOD FARM นะคะอีทค่ะ ตอนนี้นะคะที่ต้นที่เห็นนี่คือต้นที่อยู่หน้าหอประชุมนะคะ อ่าก็ลงเป็นอันนี้เป็นต้นปีที่สองนะคะ คือการนับจำนวนปีคือนับวันที่ลงดินปลูกนะคะ นั่นคือนับ ถ้าจะนับอายุของการอนุบาลก็คืออายุของการอนุบาลนะคะ ไม่นับปนกันไม่รวมนะคะ เพราะว่าการเจริญเติบโตมันจะต่างกันออกไปนะคะ อันนี้คือปีที่สองนะคะ ปีที่สองนะคะในช่วงของการสางผลละเนี่ยเห็นไหมคะ ผลตรงข้างในเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมีนะคะเนี่ยมันจะมีผลที่ร่วงและไม่สามารถร่วงออกได้ เพราะว่ามันแน่นมากมันหนามากอะไรเงี้ยนะคะ ก็ต้องสางออกนะคะ สางออกเพื่อให้มันร่วงลงนะคะเนี่ยจะเน่าแล้วมันจะทำให้อ่าผลอื่นเน่าตามไปด้วย แล้วทีนี้ดูนะคะ เห็นถุงของเราไหมคะ อันนี้เราใช้ปีที่สามปีที่สี่แล้วนะคะ จากด้านในนะคะ อ่า เนี่ยใช้ดูนะคะ ดูเนื้อนะคะ จะเปื้อนบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ซักได้นะคะ แต่ไม่ขาดนะคะ ใช้ได้นานมากนะคะ เนี่ยจะมีรอยขาดบ้างเล็กน้อย แต่เป็นแบบถี่เลยนะคะ เป็นแบบถี่ ตาสี่สิบนะคะ อันนี้เหนียวเหนียวแน่นมากนะคะ เหนียวแน่นมากนะคะ จะมีตราติดไว้ให้เอ็ดวูดนะคะ ต้องคือถ้าตรงนี้นะคะ ถุงเนี่ยเห็นไหมคะ คือมดจะเวลามันร่วงนะคะ เห็นที่ร่วงไหมคะ มดจะไม่ขึ้นนะคะ มดจะไม่ขึ้นที่ต้น ถ้าร่วงก็คืออยู่ในนี้แล้วเราก็เอาถุงเอาถังมาใส่นะคะ ถังมาใส่เก็บเอาไปทิ้งง่ายๆนะคะ มันจะไม่ร่วงกาดเกลื่อน ถ้าอย่างนี้ต้องเก็บออกนะคะ อย่าให้มดมา ถ้าพลาดลงไปอย่างนี้เราก็จะเก็บออกนะคะ เกล็ดเล็กๆน้อยๆ อันนี้อายุต้นสองปีนะคะสองปีนะคะ ดูดูต้นอายุสองปีนะคะ เยอะกว่านี้ก็ไม่ไหวอายะมายืนอยู่ข้างหลังตกใจหมดเลย <laughs> หันแวบหลบไม่ทันหันมาตกใจเลยอ่ะอันนี้ต้นอายุสองปีนะคะ กี่จันเนี่ย จันโค้งๆ ตอนนี้ก็คือต้องดูแลความสะอาดรอบรอบต้น แล้วก็ให้ปุ๋ยปุ๋ยที่ต้องกระตุ้นคือสูตรยี่สิบยี่สิบยี่สิบนะคะ ช่วงนี้เราขาดปุ๋ยนะคะ ช่วงนี้ขาดปุ๋ยจริงๆ ช่อจะไม่สมบูรณ์นะคะ เนี่ยช่อจะไม่สมบูรณ์พี่ต้องต้องต้องแกะอย่างนี้พี่พอมันร่วงอ่ะพี่เปิดถุงให้หนูนะเห็นไหมที่มันค้างข้างบนอ่ะ พอมันร่วงตั้งอยู่ข้างบนใช่ไหมคะมันก็จะพาตัวอื่นเน่า ตอนนี้มันแห้งได้เพราะว่ามันโดนแดด แต่ว่าถ้ามันโดนฝนเข้าไปอีก แล้วมันจะร่วงเน่าข้างบนนะคะหนูก็ถือกล้องไปไหนก็ไม่รู้นั่นน่ะนี่มันก็ต้องสางค่ะ สางค่อยๆค่อยๆแหวกให้ที่มันร่วงแล้วอ่ะ เพราะว่าไอ้ที่ร่วงเนี่ยมันเป็นปกตินะคะ พอลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์นะคะ มันก็จะไม่ไปต่อ ลูกที่เขาสมบูรณ์เขาก็จะเบียดร่วงออกนะคะ ก็ให้ธรรมชาติมันเขาคัดสรรกันเองนะคะ ช่วงนี้ต้องรีบห่อ เพราะฝนตกลงมาปุ๊บมันจะแตก มุดเข้าไปเลย
<chuckles>
<laughs> มุดเข้าไปเลย ต้องต้องแบบนี้นะคะ
มันเห็น
วิธีการทำงานมุดเข้าไปเลย
มุดมุ้ง
อ่า มุดมุ้งเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าวิชามุดมุ้ง มุดมุ้งใครไม่รู้แหละ
เสียคนเลยเนี่ย
<laughs> เสียคน มุดมุ้งใครไม่รู้แหละ ทำอะไรอยู่มุดมุ้ง หมดเลยนะคะ อ่ะเห็นไหมคะ มันจะแน่นมากใช่ไหมคะ แต่นี้อันนี้เราก็ต้องเอาไปใส่ ใส่ถัง ผลที่ร่วงมาเนี่ย ถ้าแก่กว่านี้สักนิดนึงนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยมันถ้ามันโดนฝนมันก็จะเน่า มันก็จะพาตัวอื่นเน่าและแตก เพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นเอาออกนะคะหมั่นขยายเราเอาออก เริ่มเริ่มต้องเอาถังมาแล้วค่ะ เนี่ยงานเก็บแล้ว ถ้าแดดออกฝนตกอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าของเขาได้น้ำอยู่ตลอดการแตกของเขาจะน้อย ตัวนี้แตกเห็นไหมคะเนี่ยโดนน้ำแล้วแตก เนี่ย ลูกมันเริ่มโตแล้ว เดือนกรกฎาก็จะเหลือง ขาดปุ๋ยค่ะ โตต้นแบบนะฮะขาดปุ๋ย <laughs> เอาใส่คืนไว้ก่อนเพราะไม่มีถังใช่ไหม
ยังไม่มีถัง
ใส่คืนไว้อย่าให้ร่วงข้างล่างนะคะ มดจะขึ้น แล้วคราวนี้เพี้ยจะมา เอาให้ทัน ตอนนี้เปียกนะคะ เปียกน้ำแต่ว่าเขาก็ สามารถระบายออกได้นะคะ ระบายออกได้ แต่ถ้าลูกมันมันใหญ่แล้วมันขาดน้ำเวลาฝนมาแบบ แรงๆนานๆครั้งหนึ่ง นะคะ พี่ห่อไม่เป็นแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ทำอะไร เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นน่ะ ถือกล้อง ตายแล้ว เนี่ย นี่นะคะกางออกก่อนนะคะ กางออกแบบนี้นะคะ เนี่ยขยุบมันขยุบกระโปรงผู้หญิงอะเวลาเขานุ่งอะรู้ป่ะ
เดี๋ยวต้องไปหากระโปรงผู้หญิงก่อน
<laughs> จะได้ขยุบเป็นใช่ไหม จะได้ขยุบเป็นหรือจะไปเปิดเป็น เอาดีๆ
<chuckles>
อย่างเงี้ยนะคะหรือทำให้มันแน่นๆหน่อยถ้าจะแน่นก็ต้องเอาตัวนี้ดึงให้แน่นๆเล็บยาวทำงานไม่ได้นะ นี่ค่ะ ทำมา ทำมา โอเคจบแล้วถ้าไม่อยากให้เปื้อนก็ โยงกับเชือก อย่างเงี้ย
ห้อยไว้
ห้อยไว้ แต่ไม่อยากให้มันช่อชิดไม่เป็นไร แล้วร่วงมันจะได้ร่วง ร่วงมั่งก็ได้นะคะ <laughs> ร่วงมั่งก็ได้ โอเคค่ะหน้าไม่ออกสื่อ <laughs> หน้าไม่ออกสื่อเหมือนกัน ไม่ดูแลตัวเองกันเลยอ่ะ โอ้เนี่ย
เจ้านายเจ้านายใช้งานเยอะ
ป้ายเรา <laughs> ใช้ไหนใช้งานเยอะ ใช้เอาใช้เอา อันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้ว มะเขือหืนนี่จะเก็บไว้เหรอ หน่อ อ่ามาดูเรื่องหน่อนะคะ เรื่องหน่อปีนี้เราจะเอาไว้แล้วนะคะ ถ้าสองหน่อเนี้ยมันเป็นหน่อลอยพี่ นะคะ เนี่ยมันเป็นหน่อลอย เพราะฉะนั้น ถ้าสองหน่อนี้ถ้าจะเอาไว้เอาไว้ได้นะคะ เนี่ย ถ้าคนที่บอกว่าอยากได้หน่อ ก็ต้องเป็นวัยนี้นะคะ แต่ถ้าต้นมันเล็กๆเพิ่งจะลงแล้วมีหน่ออันนั้นหักทิ้งเลย นะคะ หักทิ้งเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นหน่อดินก็ไม่น่าเอา มันตอนยาก
มันอยู่ข้างล่าง
ค่ะมันอยู่ข้างล่างเขาเรียกหน่อดิน อันนี้หน่อลอยนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันอยู่ตรงกกตรงนู้นนะคะ เห็นไหม อ่าหน่อลอย อันนี้ก็หน่อลอยเห็นไหมคะ เนี่ยหน่อลอย อันนี้เอาได้สมบูรณ์ค่ะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากเอาหน่อนี้ไว้ใช่ไหมคะ พี่ต้องหยอดยา ยาด้วง นะคะ หยอดยาด้วงหรือไม่ก็บริเวณเนี้ยขังไก่ไว้ ไก่ต้องเดินแถวนี้
อ๋อ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอม
ล้อมรั้ว กินไก่ใช่ อันนี้ก็คือมันยังไม่มา แต่สักพักหนึ่งเดี๋ยวต้นมันหน่อมันโตกว่านี้กลิ่นของหน่อจะหอม แล้วมันอ่อน พอมันอ่อนเสร็จปุ๊บ ด้วงก็จะไปวางไข่ได้ง่ายนะคะ ได้ไม่คุ้มเสีย คือได้หน่อมาเผลอๆหน่อก็ไม่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกตายหมดเพราะด้วงเจาะ นะถ้าอยากจะเอาไว้ก็คือต้องเอาผลออกเสร็จปุ๊บต้องลงยา อันนี้นะคะหมั่นดูแลนะคะ ผลมันจะร่วงอย่างเงี้ย คืออันนี้ไม่ไปต่อแล้วนะคะ ความไม่ไม่สมบูรณ์ นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเสียเวลาปลิดนะคะ เนี่ยค่ะพี่ ไม่ต้องไปเสียเวลาปลิด เดี๋ยวมันก็ร่วงเองมัน นะคะ ปลิดหรือไม่ปลิดลูกเท่ากัน กี่กิโลครับพี่
หนักนะ
หนักนะใช่ไหม อ่ะดูช่อ แล้วน้ำหนักมันอยู่ที่ตรงมัดเห็นไหมคะ เนี่ยน้ำหนักมันอยู่ตรงนี้เนี่ยที่หิ้วไว้เนี่ยมันถ้าอยู่ที่จันคงหักไปแล้ว อ่ะยังไงหนักไหม ค่ะ ปลายมันจะหัก ได้แล้วค่ะ โอเค นี่กี่ช่อคะ เนี่ยคือต้นอายุสองปีนะคะ
ก็แปด
ต้นอายุสองปี ไอ้ต้นในกระถางเนี่ยลงต่อไหม นี่มันเป็นทางเดินนะคะเนี่ย ปิดหมดแล้วทางเดิน ต้นมะเหมี่ยว นะฮะ เนี่ยฟืนที่ว่ายะอ่ารื้อบ้านคนงานอ่ะพี่ ไม้ที่รื้อบ้านคนงานเอากองไว้อย่างเงี้ย มันก็จะเสีย ถึงบอกให้มันเป็นบ้านคนงานเป็นหลังจึงจะดีกว่า อ่ามันถึงมันจะไม่สวยแต่มันเหลือของไงแต่นั้นคือไม่เหลือเลยพอรื้อเสร็จพังหมด สายไฟยังเดินต่อ เขาจะมาตอนไหนอะป้าปาปาดาน
อ่า เมื่อสักพักใหญ่ ๆ นี้ เมื่อตอน
กำลังเดินไฟกันนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ
น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
เนาะ
เมื่อ ยี่สิบ นาทีที่แล้วอยู่